นะคะที่มีโอกาสนะที่มีโอกาสนะคะได้เริ่มดูแลคนที่เรารักนะคะก็เชื่อว่าจะกลายเป็นแรงบันดาลใจนะคะในการส่งต่อนะคะสุขภาพดีให้กับคนที่เรารักมากที่สุดเลยให้กลับมามีชีวิตนะคะคุณภาพได้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ยังไงนะคะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับคุณสุนัชชาเกตทิพย์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ เขาบอกว่านะคะ ความมั่นคงของชีวิตนะคะ สิ่งแรกที่เราควรมีคือสุขภาพดีที่เป็นของเราเรียนสุนชาเกียรติทิพย์ค่ะ ขอบคุณโค้ชผู้เปิดโอกาสนะคะ ถ้าไม่มีเขาในวันนั้นก็คงไม่มีครอบครัวเราในวันนี้นะคะ พี่กิ๊กทัศมนยอดดีและเหล่าทีมโค้ชนะคะ โค้ชต้า โค้ชพลอย โค้ชเพน โค้ชปฏิดีในบ้านวิกเตอร์ของเลค่ะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าเลนะคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ เป็นสายสต็อกนะคะ ทำทีมไลฟ์สดนะคะ และยังเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ ด้วยความพยายามของเรานะคะ พัฒนาตัวเองค่ะ มาเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง เลเพียงหนึ่งคนนะคะ ดูแลได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ และเรานะคะก็เป็นผลลัพธ์นะคะ จากผลิตภัณฑ์ รีบอร์น ใน Legacy นะคะ เลติดใจค่ะ เลสนใจนะคะ ด้วย volume ของธุรกิจ ด้วยโมเดลของธุรกิจนะคะ ทำให้เลเป็นหนึ่งคนค่ะ ที่นะคะ เอาตัวเองค่ะ มาไม่ปิดกั้นโอกาส รายได้ที่สอง ธุรกิจที่สาม หลอดไฟดวงที่สี่ของครอบครัว ทำให้เราก้าวเข้ามานะคะ เป็นหนึ่งคนในครอบครัวของ Legacy ค่ะ มีใครเป็นคุณแม่ลูกสองเหมือนเลไหมคะ นี่คือเลค่ะ เลเป็นคุณแม่ลูกสองที่หนักอยู่ที่ เก้าสิบหก กิโลค่ะ เพื่อนๆคิดว่าแบบนี้เลจะค้างอยู่ที่เท่าไหร่คะ นี่คือสภาพหลังคลอดค่ะ เลเป็นหนึ่งคนนะคะ ที่ใช้ยาลดน้ำหนัก เป็นหนึ่งคนที่ทำ ไอ เอฟ เป็นหนึ่งคนที่ออกกำลังกาย เป็นหนึ่งคนที่ใช้หลายๆวิธีด้วยตัวเอง แต่วิธีเหล่านั้นค่ะ ไม่เคยตอบโจทย์เล และส่งเลให้ไปถึงฝันที่เลตั้งใจ จนเลนะคะ ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ใน Legacy แล้วเปิดใจจากผลิตภัณฑ์ รีบอนค่ะ ตบมือให้กับผลลัพธ์ของเลนะคะ ด้วยการที่เราเป็นผลลัพธ์ค่ะ เราก็เป็นหนึ่งคนที่ตั้งใจนะคะ ศึกษานะคะ โภชนาการของรีบอน และก็โภชนาการหลักในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ แต่เลเป็นหนึ่งคนค่ะ ที่ไม่รู้ว่าวันหนึ่งนะคะ วิกฤตกับพรุ่งนี้อะไรจะมาก่อนกัน ทำให้ระยะเวลาที่ผ่านมาเมื่อต้นปีนะคะ เลด้วยความที่เราไม่รู้ว่าวิกฤตกับพรุ่งนี้อะไรจะมาหาเราก่อน เลเป็นหนึ่งคนค่ะ ที่เจอวิกฤต เลเป็นเด็กกาฬสินธุ์ค่ะ เลเป็นลูกชาวนา ต้นปีที่ผ่านมาเลเจอวิกฤตหนักที่สุดในชีวิตค่ะ ไม่ใช่เลคนเดียวที่เจอ เราเจอกันทั้งครอบครัวนะคะ พ่อที่เป็นดวงใจที่สุดนะคะ ป่วยเป็นเบาหวานมา ยี่สิบ ปี เจอหนึ่งเม็ดข้าวเปลือก ที่เป็นมรดกของครอบครัวที่ส่งต่อกันมาด้วยการทำนานะคะ พ่อเลยเป็นเบาหวาน ยี่สิบ ปี หนึ่งเม็ดข้าวเปลือกเม็ดหนึ่งในวันนั้น ทิ่มเข้าไปในเท้าพ่อนะคะ เบาหวานอยู่ที่ ห้าร้อย บวกนะคะ แล้วก็มีสภาวะหัวใจโต ความดันนะคะ คุณหมอบอกให้เราทำใจค่ะ บอกให้ครอบครัวเรากอดคอกันทำใจ ทำใจที่หนึ่ง ติดเชื้อในกระแสเลือด ทำใจที่สอง ตัดขา เพราะแผลเน่าแล้ว วันนั้นมันเหมือนครอบครัวเราเจอวิกฤตที่สุดในชีวิต มันเหมือนไฟที่กำลังส่องสว่าง ชีวิตที่กำลังรุ่งโรจน์ดับลงมาค่ะ แล้วก็มีหนึ่งเสียงที่พูดขึ้นมาว่า ตัดขาเพื่อรักษาชีวิต เป็นเรื่องปกติของผู้ป่วยเบาหวาน แต่คุณหมอก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าคำพูดนั้นน่ะ มันไม่ปกติสำหรับครอบครัวเรา มันก็เลยทำให้เลยรวบรวมสติทุกอย่างที่มีโค้ชค่ะ ขอประสบการณ์โค้ช และเอาผลิตภัณฑ์ที่เรามั่นใจที่สุดไปใช้กับพ่อ เราเหมือนครอบครัวเราเหมือนมีความหวังขึ้นมาที่พ่อจะหายค่ะ แต่หมอก็บอกว่าห้ามใช้อาหารเสริมกับผู้ป่วย เราเหมือนจะเห็นแสงสว่างนะคะ แต่ก็เหมือนมีคนมาดับฝันของครอบครัวเรา จนเสียงรอบข้าง เราพยายามดันทุรังที่จะใช้อาหารเสริม เสียงรอบข้างจากคนข้างๆ คุณหมอ แม้กระทั่งคนในครอบครัวที่ไม่เห็นด้วยกับการดันทุรังของเรา เลยก็เลยขอคุยกับคุณหมออีกรอบนึงค่ะ ใช้สารอาหารที่อยู่ในผลิตภัณฑ์รีบอน ไปคุยกับคุณหมอ เพราะเรามั่นใจที่สุดกับสินค้าที่เรามีอยู่ในมือ คุณหมออนุญาตให้เราอะใช้ได้ค่ะ จากแผลที่เน่าเปื่อยในวันนั้นนะคะ ระยะเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนค่ะ เราได้ออกจากโรงพยาบาล สิบห้า วันแรกนะคะ ความดันจาก ห้าร้อย นะคะ เบาหวานจาก ห้าร้อย กว่า เหลือ แปดสิบสอง ค่ะ สองเดือนผ่านไป พ่อเลยไม่ต้องตัดขาค่ะ ตบมือให้กับผลลัพธ์รีบอนหน่อยค่ะ เลยอยากจะบอกว่า ขานี้เลยแลกมาด้วยเงินสองแสนบาทนะคะ กับระยะเวลาสองเดือนที่เลยทุ่มเงินทั้งหมดที่มี จากเงินที่เราคิดว่าจะให้รางวัลชีวิตกับครอบครัวรักษาพ่อ การที่เราป่วยหนึ่งคนนะคะ มันจะมันไม่ใช่แค่หนึ่งคนที่ป่วยในครอบครัว แต่มันคือหนึ่งทั้งครอบครัวที่ป่วย เลยทิ้งงานทุกอย่างที่มีธุรกิจทุกอย่างที่วอลลุ่มอยู่ เจ็ดถึงแปด หลัก เลยไม่เอาอะไรเลยค่ะ เลยทิ้งมาเพื่อดูแลพ่อ แม่ที่สุขภาพแข็งแรง ทิ้งทุกอย่างไม่ดูแลตัวเอง มาเพื่อดูแลพ่อ ลูกเลที่ไปโรงเรียนก็ต้องหยุดเพื่อไปให้กำลังใจพ่อ วันนี้เราอยากจะบอกทุกคนนะคะว่า เรามีโอกาสที่จะดูแลตัวเอง อย่ามองข้ามค่ะ เพราะสุดท้ายดูแลยังไงก็ดีกว่ารักษา พวกเลยผ่านวิกฤตนี้มาด้วยกันนะคะ อันนี้คือรอยยิ้มของครอบครัวที่ผ่านวิกฤต นาทีชีวิตที่มันต้องเลือก และไม่มีสิทธิ์เลือกด้วยซ้ำ สุดท้ายนะคะเลยอยากขอบคุณบริษัทเลกาซี่ ที่คืนรอยยิ้มแบบนี้ให้กับครอบครัวเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับน้องเลนะคะ แล้วก็คุณพ่อของน้องเลด้วยนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะคะ คือเจเชื่อว่าพวกเรามีพ่อมีแม่นะคะ หลายคนนะคะ อาจจะมีพ่อแม่ที่ป่วยเป็นเบาหวานแล้วก็ได้แต่ยังไม่รู้วิธีการนะคะ ลองเรียนรู้ค่ะ ใช้ความรู้ของเรานะคะ ในการส่งต่อนะคะ ให้กับคนในครอบครัวของเรามีสุขภาพที่ดีขึ้น ความมั่นคงที่ดีที่สุดอยู่ที่บ้านเราค่ะ
ได้เลยครับยินดีด้วยครับ
ความมั่นคงที่ดีที่สุดเหมือนที่เจษขึ้นต้นคำคม สุขภาพดีมันซื้อไม่ได้ แต่บัญชีความมั่งคั่งของเราเราสร้างได้มันคือสุขภาพที่ดีทั้งของเราและของครอบครัวเรานะคะ ก็สุดยอดมากๆเลยเป็นเคสที่